เรียกว่าอะไรจุดเริ่มต้นครับ
เออ
คือผมตั้งเป้าแล้วปีนี้ว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่มันจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปีที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากให้แฟนๆไปดูกันที่โรงภาพยนตร์
แล้วเป็นหนังผีด้วยอ่ะมันเกินคาดไหมคะเพราะว่าแบบความฝันแรกก็อ่าเลยหลอนเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็ได้พี่ไม้มาเป็นผู้กำกับครับ แล้วก็ได้นักแสดงในเรื่องแล้วรวมถึงยอดด้วยครับ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกคนเลย
ซึ่งเป็นคนกลัว
แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเรื่องแรกของโฟร์ทใช่ไหม
ไม่ใช่หนังเรื่องแรกครับ แต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบว่าหนักๆเต็มๆเลยครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นคนกลัวผีที่มาเล่นหนังผี
แต่เรากลัวผีกลัวผีขนาดไหน
ไม่กลัว
เฮ้ย
เอ้
เสียงสูงมากเลยค่ะ
ย
กลัวผีแต่ว่าตัวละครในเรื่องอาจจะกลัวหรือไม่กลัวเดี๋ยว spoil อีกกลัวหรือไม่กลัวเรารอไปดู
มอง
เออ
อย่างเรื่องนี้มันต้อง
กลางโลก
challenge ขนาดไหนโฟร์ท
challenge ครับก็อย่างที่พี่ไม้บอกมันจะมีหลาย ๆ แนวเลยครับ ทั้งเป็นแนว comedy ครับ เป็น horror ครับ แล้วก็เป็น action ด้วยครับ ใช่ก็
มีหาของขลังหรืออะไรแบบว่าไปเข้ากองไหมอ่ะ
ต้องพกติดตัว
มีไหมมีไหมมี
คือ
อะไรเงี้ย
ไหมอ่ะ
หนังอะไปถ่ายต่างจังหวัด แล้วก็เป็น location จริง
เออ
ๆ ที่มันรกร้างจริง
เออ
ๆ ที่คนไม่เข้าไปแล้วอะไรเงี้ยเออแล้ว ผมเปิดรูปดูเขาโห คือน่ากลัวมากๆเลย ก็ต้องแบบว่า
พก
แต่ว่าเขา
เผื่อให้แม่ผมไปนอนด้วย
แต่หนังเรื่องแรกของเราก็เป็นหนังผีที่
ไม่แล้ว
ใช่ครับ
แบบนี้เหมือนกัน
ใช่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 
ทำไมถึงชอบแบบนี้หรอ
มาแนวนี้
อะไรครับมาแนวนี้เหรอครับ
ชอบ ชอบมาแนวนี้
เออทำไมมาแนวนี้
ไม่รู้ครับก็ได้รับโอกาสแหละ ก็เลยอยากทำครับ ไม่ว่าเป็นหนังผีหรือหนังอะไรก็เล่นได้หมดนะไม่ใช่เล่นได้แค่หนังผี
แต่เรื่องนี้มันมีอะไรเป็นแรงจูงใจให้โฟร์ทตัดสินใจรับที่จะเล่นเรื่องนี้อ่ะ
แรงจูงใจอะครับ ก็มีหลายอย่างเลย ตอนแรกคือผมเป็นความฝันของผมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าบทอะไรเขาส่งมาให้อ่านครับ แล้วก็พี่ไม้เป็นผู้กำกับอีกซึ่งเขามีเขาเรียกว่ามีผลงานที่
ไม่ยอมนะ
ประจักษ์กันอยู่ว่าเออมันดีแล้วก็ได้ยินชื่อคนหนึ่งมาคือเฮ้ยเขามาจะมาเล่นจริงเหรอแล้วเขาไม่ได้อยู่เกาหลีเหรอก็คือชื่อยอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออนักแสดงในเรื่องก็น่าร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
แปลว่าคือเหตุผลเพราะพี่ยอด
ไม่ใช่พี่ไม่เออโอเค
ค่อนข้างจะไม่หมายถึงค่อนข้างจะดึงดูดเรา
อ๋อใช่พี่ยอดพี่ยอดหน้าตาของพี่ยอดเป็นดึงดูดไง
เอ
โปรไฟล์แล้วเฮ้ยทำไมคนนี้มันหล่อจังเลย
อ่ะ
อ
ไม่แต่ในเรื่องเราต้องไฟกับเขานะ
ใช่ใช่
อย่าง
ไปจริงเหรอ
อันเนี้ยเวลาเขาติดต่อคิวมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูคิวแม่เราด้วยปะเพราะว่าแม่ต้องไปนอนด้วย
ใช่ใช่ ก็เช็คคิวสองต่อ
เออ
อ๋อ
เช็คคิวโฟร์ปุ๊บต้องแม่ปุ๋ยด้วยถ้าแม่ปุ๋ยไม่ว่างโอเคโฟร์ไม่ไป
เออ
อ้าว
แต่แม่เขาจะไม่ไปหรอกเพราะว่าเขาติดไลฟ์
ใช่ติดไลฟ์สดอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไลฟ์ที่นู่นแล้วก็
อ๋อ
อ๋อสรุปกองนี้รับงานสองคน
ก็ของคน
สองคนครับ
เออ
ไม่ได้แม่ผมจะไปเล่นได้เรื่อง
เออ
เอางั้นเลย
ล้อเล่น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 
อ๋อเพิ่มบทเข้าไปเพิ่มบทเข้าไป
บอกพี่ไหมยังบอกพี่ไหมก่อน
พี่ไม้บอกเอาไหนๆแม่ก็มาแล้วมาเล่น
เอ อ
อ่ะถ้าแม่ไปเล่นแม่ไปเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นผี
โอ้ย
เอาสักฉากไปสักฉากไป
ให้เป็นผีเลย
ชวนแม่เข้ามาสักฉาก
ให้เป็นผีเลย
แรงแม่มากเดี๋ยวแม่ดูไลฟ์สดด่าเธอนะคืนเนี้ย
แรงมาก
แม่เขาจะเล่น
เออเป็นผีไม่ได้เล่นนะแบบเอา
แม่บอกว่าอะไรนะ
ไม่ได้เล่น
แล้วแม่กลัวผีไหม
อะไรครับ
แม่เธออยากเล่นเป็นผี
แม่อยาก ไม่ต้องเล่นเป็นผีก็น่ากลัวอยู่แล้ว
แม่บอก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
หยอกหยอกแซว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 เออ
ยอม
ครับผม
แต่สมมุติถ้าแม่เขาต้องมาเล่นด้วยเราคิดไหมว่าจากที่เราอ่านบทอะแม่เราเหมาะกับบทอะไร
คือ อ๋อ โอ้อย่าเลย จากหนังผี <laughs> มันจะไปตลกเกิน
เขาพอเป็นนักแสดงได้ไหมคุณแม่เนี่ยคิดว่า
ไม่น่านะ
เอ้ยเขาได้อยู่นะเขาเก่งนะ
ไม่น่าต้องให้โอกาสเขาลองดูก่อน
แต่เขาเก่งนะในการออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ถ้านายทุนสนใจก็ติดต่อไปเล่นได้
นี่เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอตอนนี้
แล้วแม่
อะไรครับ
เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอหางานให้แม่
ไม่เขาดูแลตัวเองครับเขาดูแลตัวเอง
เออ
แล้วปีนี้จะไม่มีโครงการดันแม่เข้าวงการแล้วเหรอ
โอ้ยเขาดันตัวเองเข้าวงการ
ตอนนี้คือแม่งานเยอะกว่าเราละ
ใช่ครับผม
เอออ่ะ
แต่ว่าคนก็จะรู้สึกว่าปีเนี้ยของโฟร์ทค่อนข้างคิวแน่น
คิว
เออใช่เราจะ
มากเพราะว่า
แน่น
ใช่
จัดการ
ซี
ครับ
คิวยังไง
รีส์ทั้งสองเรื่องก็จะ
ใช่ใช่ก็เปิดต้นปีมาไปแล้วสองประเทศครับก็แล้วก็เดี๋ยวต้องไปถ่ายคอนเทนต์อีกแล้วก็ไปหลายประเทศเลยก็หนักพอสมควรแต่ว่าก็ดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศเยอะหมดเลยครับไม่นี่ยังไม่ตายเหรอ
อ่า อืม อืม อ่า
ไม่ทำไมไม่ผีสิงไม่เนี่ย
ไม่แต่เราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้ว
แม่ ก็
อะไรครับ
เราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้วเพราะงานแน่นมากทั้งเรื่องยังมีเรื่องเรียนอีกอะไรอ่ะ
ก็คุยกับพี่เอิญผู้จัดการอะไรเงี้ยเออให้เขาช่วยจัดตารางชีวิตให้อะไรเงี้ยก็จะแอบแอบแวบแวบไปเรียนด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถามพี่เอิญไหม ถามพี่เอิญไหมว่าไหวไหม
อะไรครับหมายถึงว่าไหวไหมไหว
อ่ะได้ข่าวว่าหลังเวทีมีดอกทานตะวันโผล่หรอ
อะไรครับ
อ่า
ตะวันโผล่
ยังไง
ของใคร
สงสัยอะไรครับ
ยังไง
ดอกทานตะวันใคร
ยังไง
อ๋อตะวันโผล่สงสัยไม่รู้ว่าใครไปปลูกหลังเวที
อ๋อ
อ่า
แล้วใครส่งมา
อะไรครับ
ใครเป็นคนปลูกดอกทานตะวันเนี่ย อ้าว
ใครปลูก
เออใครเป็นคนปลูก
เออ
อ่า
เออ
เพื่อนเพื่อนส่งมาให้ครับ
เพื่อนชื่อ
ก็ชื่อเจมีไนน์ครับ
เออ
มันมีความหมายมันมีความหมายไหมเบ่งบานดอกทานตะวันเบ่งบานมีความหมายไหม
เออ อะไรครับ ก็เห็นเขาพูดนะบอกว่าส่งดอกตะวัน พูดตะวัน
ทานตะวันทานตะวัน
ส่งดอกทานตะวันมาแล้วส่งมาสี่ดอก
เออ
เพราะจะได้เป็นแบบชื่อโฟร์ทไงสี่ดอก
อ๋
อ๋
อุ้ยเขาใส่ใจนะ
อ
อ
เห็นแล้วมันยังไงพอเห็นแล้วเป็นไงเป็นอาการมันเป็นยังไงพอตอนเห็น
เออ
อยากอยากกินเม็ดทานตะวัน
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้
อยากกิน
โอ้ย
ฟังหน่อย
ทานตะวัน
พี่ก็ขยันขยี้ เห็นแล้วก็ดีใจไงก็ดีใจดีใจที่ได้รับดอกทานตะวันสี่
อ่ะอยากรู้ไงเอาอยากรู้เออ เออ
เออ
ดอก
แล้วจะแกะเม็ดกินไหม
แกะเม็ดกินด้วย เดี๋ยวผมจะไปเอาไปอบเลย
เอ
แล้วก็ไปแกะเม็ดกินเลย
อ
แล้ววันนี้
ทุก
เออ
ทำไมเขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเองอะคะ
เม็ดเลย อะไรครับ
ทำไมวันนี้เขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเองอะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาน่าจะติดธุระของเขานะครับ
เออ
อ่า
เออ
โอเค
แต่วันหนังเรา ฉายจะชวนมาดูไหมคะ
ได้ชวนมาดูอยู่แล้วครับใช่ชวนมาดูอยู่แล้ว
เขาถ้าเกิดว่าพกโผล่ไปเยี่ยมที่กองทำไง
ปู่มาเยี่ยม
โผล่ไปเยี่ยมที่กอง
โผล่โผล่ไปเยี่ยม
อ๋อโผล่มาเยี่ยมที่กอง
เอาเธอไปที่กอง
เฮ้ยเราลองเปลี่ยนจากที่เอาแม่ไปกองลองเอาเจมีไนน์ไปกอง
อ๋อก็ได้นะเออให้เป็นเราเป็นเพื่อนแต่มันกลัวผีกว่าอีกอะ
ดูไม่ช่วยอะไร
จะให้อยู่แลกันยังไงใช่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่
ไม่ได้ช่วยอะไร
โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โฟร์
ครับ
แต่ก็ได้เสร็จ
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยว
Welcome to Star Society.